นิกแสงสิรินาวินพรรคภูมิใจไทยยอมรับใช้โทรศัพท์ตัวเองล็อกอินเข้าประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองห้าหกหก แทนนายภานุวัฒน์ขวัญยืนผู้ถือหุ้น วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีประเด็นร้อนที่หลายคนจับตาอย่างมากสำหรับคดีหุ้นไอทีวีในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ สรยุทธ์ได้โทรศัพท์สัมภาษณ์นิกแสงสิรินาวินพรรคภูมิใจไทย ผู้ออกมาเปิดประเด็นนี้โดยในรายการวันนี้นิกพรรคภูมิใจไทย ยอมรับแล้วล็อกอินเข้าประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีแทนภานุวัฒน์ล่าสุดทางด้านนิกแสงสิรินาวินพรรคภูมิใจไทยยอมรับใช้โทรศัพท์ตัวเองล็อกอินเข้าประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แทนนายภานุวัฒน์ขวัญยืน ผู้ถือหุ้นพร้อมนั่งฟังการประชุมด้วยกันขณะที่สรยุทธ์ถามคลิปที่สามมิติได้มาคนละแบบนิกภูมิใจไทยบอกตัวบันทึกไม่เห็นฉบับเต็มก็เห็นในทีวีก็ไม่รู้มาจากที่ไหนอย่างไร ด้านสรยุทธ์ถามต่อคุณนั่งฟังอยู่ข้อเท็จจริงคนละอย่างตกลงยืนยันว่าที่ประธานตอบว่าบริษัทดำเนินการอยู่คุณได้ยินอย่างนั้นไหมนิกตอบว่าได้ยินครับ เมื่อถามต่อว่าคลิปที่สามมิติออกมาตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดรอผลคดีความให้สิ้นสุด นิกตอบว่าคลิปที่หน้าตาแบบนั้นก็คนละหน้าจอกับผมแล้วล่ะครับ เวลาที่ผมอัดก็ชัดเจนเป็นเวลาเดียวกันที่เขาประชุมด้านนายวิโรจน์ที่มารับเชิญในรายการได้ฝากเตือนถึงนิกว่าให้ระวังตัว สิ่งที่พูดถูกบันทึกไว้หมดแล้วเป็นห่วงนะครับดูแลชีวิตดีๆอยากถามนิกว่า เรื่องนี้ทำเองหรือมีคนบอกให้ทำเพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะถ้าถึงเวลาเขาทิ้งนิกแน่ พร้อมเตือนว่าถ้าโอเลี้ยงข้าวผัดชายเย็นผัดไทยไม่มีใครซื้อให้กินทั้งนี้นายนิกผู้เปิดประเด็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลถือหุ้นสื่อไอทีวี ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านลีฟกรรมกรข่าวคุยนอกจอวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกหก ยืนยันว่า บริษัทบอกว่ากำลังดำเนินกิจการสื่อตามวัตถุประสงค์ของบริษัทโดยยืนยันว่าคลิปจากหน้าจอและคลิปที่ถูกนำเสนอในข่าวนั้นเป็นคนละแบบ จากการล็อกอินด้วยโทรศัพท์มือถือเวลาอัดก็ชัดเจนว่าเป็นเวลาจากที่ประชุม อย่างไรก็ตามยอมรับว่ายังไม่เห็นบันทึกฉบับจริงควรคัดตัวจริงจากบริษัทออกมาทั้งนี้อยากฝากว่าถ้ากล้าถือก็ยื่นอกรับเหรียญมีสองด้าน นิกยืนยันว่าข้อเท็จจริงคือข้อเท็จจริงมีจุดยืนอุดมการณ์ประชาชนควรรู้ข้อเท็จจริง ถ้ากล้าถือหุ้นสื่อเข้ามาแล้วกระทบกับไอทีวีเป็นการทำร้ายสื่อยืนยันว่าไม่มีใครบอกให้ทำไม่มีใครจ้างวานทำเองส่วนตัวมีอุดมการณ์พอ